ซื้อเขามาเลี้ยงไก่ อีกแล้วพี่น้องนี่ ข้าวโพดครับ กับข้าวเปลือก สมกัน หิวแห้งครับไก่ก็ได้ สิได้เอาไป <coughs> ไปน่วมอยู่ครับพี่น้องมื้ออื่นมื้อฮื้อ ไปเช็คเบิ่งก่อนครับ อันนี้ไก่อัน เฒ่าดอกครับนี่ คนสี่คนหาแล้วครับนี่ <coughs> ไก่นมครับเดี๋ยวจะเอาไก่นมไป ไปคัดครับพี่น้อง ว่างๆก่อนครับ เลี้ยงไว้ก็ บ่ได้เฮ็ดหยังก็ ต้มกินแล้วเนาะ มื้อนี้ก็ได้น้อยนี่ไปกิน ไปกินบักม่วงมาบ่นี่ อืมไปกินอีหยังมานี่ดำปิด ไปหาซ้อมเล่นในหมู่บ้านครับพี่น้อง เออ ซ้อมเล่นในอั่น บ่อนป่า ซ้อมเล่นกับไก่ ผู้เฒ่าไก่เด็กน้อยไปหั่นละ <laughs> ไก่ ไก่อะไร ไก่แจ้ไก่ป่าไก่ขี้แกบไก่บ้านเฮาเนาะ บ่กล้าไปตีครับในบ่อนใหญ่ๆเขานะครับ ถ้าแต่กันมีเงินนี่ก็กล้าอยู่เดะ <laughs> แต่ก็เลี้ยงสู้เขาบ่ได้คือเก่าล่ะพี่น้อง ไก่เก่งได้ก็เลี้ยงบ่ได้เปรียบบ่ได้ก็แพ้คือเก่าล่ะแพ้เหลี่ยมเขาคือเก่าครับ ไก่เก่งคนบ่เก่งก็คือเก่า คน คนเก่งโพดไก่บ่เก่งปานใดก็คือเก่าครับ หลายอย่างอยู่เนาะพี่น้อง เล่นนำบ้านเฮานี่ล่ะ แม้แต่บ้านเฮาแท้ๆนี่ก็ ยังเหลี่ยมเด้พี่น้อง <laughs> อย่าว่าเด้อ บ่แม่นเซียนใหญ่เด้บ้านเฮานี่ เล่นกับไก่ตาสีตาสานี่ซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่ได้เด้ครับ เหลี่ยมแท้ๆเด้เหลี่ยมคือกันเหลี่ยมดีบ่ดีเหลี่ยมคักกว่าพุ่นอีก ในบ่อน อา เว้าเล่นเว้าหัวกันเนาะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ